What a beautiful morning.
สวัสดีค่ะ เห็นหน้าพี่นุ้ยใน Just Ask นะคะแน่นอนค่ะ มีคำถามภาษาอังกฤษดีๆมาคุยกันเหมือนเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเป็นคำถามของน้องเจษฎากรศรีคำมูลค่ะ น้องถามมาว่า ผมอยากทราบว่า a number of และ the number of รวมถึง a large amount of ใช้แตกต่างกันอย่างไร สามคำนี้นะคะ ตัวที่แตกต่างในเชิงของความหมายเนี่ยก็คือ the number of ค่ะ เรามาคุยกันถึงทีละตัวกันเลยดีกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น a number อันนี้หมายถึงจำนวนหนึ่งค่ะ เราสามารถใช้ a large number of หรือ a great number of เพื่อแปลว่ามากมายได้ด้วยนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ พี่นุ้ยจะพูดว่า a large number of people are interested in football คนจำนวนมากสนใจฟุตบอลค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็น the number จะแปลว่าจำนวนค่ะ ตัวอย่างนะคะ The number of people in the football team is eleven จำนวนคนในทีมฟุตบอลเนี่ยหนึ่งทีมเท่ากับ สิบเอ็ด คนนะคะ พอเราใช้ว่า a large number of people เนี่ย มันจะแปลว่าคนจำนวนมากนะคะ อันนี้มันก็จะถือเป็นคำนามที่เป็นพหูพจน์ค่ะ พอเป็นพหูพจน์นะคะ ก็จะใช้กับ are ค่ะ ในขณะที่ถ้าเกิดเป็น the number นะคะ มันจะแปลว่าจำนวนค่ะ พอเราใช้ว่า the number of people เนี่ย จะแปลว่าจำนวนคน พอเป็นจำนวนคนนะคะ ตรงนี้ถือเป็นคำนามที่เป็นเอกพจน์ เราก็จะใช้กับ is ค่ะ คราวนี้มาถึงอีกตัวหนึ่งที่น้องถามมานะคะ นั่นก็คือ a large amount of อันนี้แปลว่ามากมายเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะแตกต่างกับ a large number of ตรงที่ ถ้าเกิดว่าเป็น a large amount of เนี่ย มันจะใช้กับคำนามที่นับไม่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะพูดว่า a large amount of water น้ำจำนวนมากค่ะ water เนี่ยเป็นนามนับไม่ได้นะคะ เราจะใช้กับ a large amount of แต่ถ้าเกิดว่าน้องๆจะใช้ a large number มันจะกลายเป็น a large number of cars รถจำนวนมากค่ะ รถเป็นคำนามนับได้นะคะ น้องๆใช้กับ a large number of ดังนั้นน้องๆจะเห็นว่ามากมายในภาษาอังกฤษเนี่ยมีหลายคำเลยค่ะ แต่จุดที่ต้องจำก็คือจำว่าตัวไหนเนี่ยใช้กับคำนามแบบไหน เป็นนามนับได้ หรือว่านามนับไม่ได้ พี่หนุ่ยก็มีสรุปดีๆมาให้ฟังกันอีกแล้วค่ะ มากมายที่ใช้กับคำนามนับได้นะคะ ก็จะมี a large number of a great number of และ many ค่ะ จำไว้นะคะว่า number เทคนิคการจำก็คือตัวนี้เนี่ยแปลว่าตัวเลขค่ะ มันเลยใช้กับคำนามที่นับได้ค่ะ และเมื่อแปลว่ามากมายนะคะ ก็ต้องเป็นนามนับได้ที่เป็นพหูพจน์ด้วยนะคะ ต่อมามาดูพวกที่ใช้กับคำนามนับไม่ได้กันบ้างดีกว่า ก็ได้แก่ a large amount of และ a great deal of ส่วนที่ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ใช้กับคำนามนับไม่ได้ก็ได้ ใช้กับคำนามนับได้ก็ได้เนี่ย ก็จะมี a lot of lots of และ plenty of ดังนั้นนะคะเราสามารถใช้ว่า a lot of time lots of time plenty of time แปลว่าเวลามากค่ะ โดย time เวลานะคะเป็นนามที่นับไม่ได้ค่ะ กรณีใช้กับคำนามนับได้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ a lot of shops lots of shops และ plenty of shops โดย shops นะคะแปลว่าร้านค้าเป็นนามนับได้ค่ะ เมื่อแปลว่ามากมายเนี่ยก็อย่าลืมทำเป็นรูปพหูพจน์โดยการเติม s ลงไปที่ shops ด้วยนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับคำถามในวันนี้ พี่นุ้ยก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของคำถามด้วยหนังสือดีๆหนึ่งเล่มแทนคำขอบคุณจากทางรายการ English Breakfast ค่ะ แล้วก็ถ้าใครนะคะมีคำถามอย่างนี้อีกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไวยากรณ์คำศัพท์ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ ส่งมาหาพี่นุ้ยได้เลยค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อี บี แก๊ง นะคะ อย่าลืมค่ะ never ask never know ถ้าไม่ถามก็ไม่รู้ ถ้าอยากรู้ส่งมาที่นี่เลยนะคะ ส่งหาพี่นุ้ยที่ English Breakfast ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
What a beautiful morning.